สวัสดีค่ะชื่อเจี๊ยบจันทิวันสุทางกูลนะคะปัจจุบันก็เรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นแบบโทควบเอกอะค่ะคณะวิทยาศาสตร์ค่ะก็ตอนนี้คือ มีมีหลักสูตรว่าจะต้องเรียน CUTEP ให้ได้คะแนนเกินห้าร้อยห้าสิบอะค่ะจึงจะสามารถเรียนต่อปริญญาเอกได้ก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่ค่ะ ตัว Word Me Up เนี่ยค่ะก็เป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ช่วยพัฒนาเรื่องความจำทางด้านคำศัพท์ได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะมันจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆการที่เราเหมือนการเล่นเกมอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะมีการให้เราเหมือนดูคำศัพท์แล้วเปิดไพ่อะค่ะสมมุติถ้าเรา เข้าใจคำศัพท์คำนี้เราคลิกปุ๊บเราเจอความหมายแล้วเราคิดว่าคำนี้เนี่ยมันมีมันจะมีเลเวลข้างล่างบอกว่ามันยากหรือง่ายใช่ไหมคะถ้าเกิดเราคิดว่ามันง่ายปุ๊บเราคลิกเข้าไปเราก็จะมีแบบทดสอบก็คือจะให้เราลองแต่งประโยคถ้าเราสามารถแต่งประโยคได้ปุ๊บเราก็จะส่งไปให้อาจารย์โจช่วยตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าประโยคที่เราแต่งนั้นถูกหรือเปล่าแต่ถ้ามันมีระดับความยากที่ยากหรือว่ายากมากเงี้ยค่ะเราก็สามารถติ๊กว่ามันยากมากแล้วก็อีกเอาวันพรุ่งนี้หรือสองวันเราก็จะสามารถมาทบทวนคำศัพท์คำนี้ได้อีกค่ะ ซึ่งมันจะช่วย ในการกระตุ้นความจำเกี่ยวกับคำศัพท์คำนั้นๆได้จนกระทั่งเราจำได้ดีอะค่ะ สำหรับ การหาที่เรียน CUTEP นะคะจริงๆแล้วตัวเจี๊ยบเองเนี่ยเคยเรียนที่อื่นมาหลายที่แต่ว่าที่ชอบที่นี่มากก็คือ ชอบสไตล์การสอนที่มีความ เน้นความแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ได้เนื้อหาสาระที่ตรงครบถ้วนสามารถเอาไปสอบได้จริงค่ะคือหลังจากเรียนปุ๊บก็สามารถที่จะทำให้คะแนนไม่ว่าจะเป็นส่วนของ structure ของภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ได้คะแนนมากเพิ่มขึ้นอย่าง อย่างน่าตกใจเหมือนกันนะคะไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถทำคะแนนขึ้นได้มากขนาดนี้ก็มาหลักๆก็มาจากการที่เราสามารถวิเคราะห์โครงสร้างทางภาษาอังกฤษแล้วก็ทำให้เราอ่านเขียนหรือฟังเข้าใจได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ